สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่อง Long Fung Doo วันนี้ผมจะมาสปอยหนังแนวฮีโร่สุดมันอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องราวจะเป็นยังไงลองรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จะเริ่มต้นในปี 1983 รังสีคอสมิกพุ่งชนโลก ทำให้มนุษย์ที่มีพฤติกรรมต่อต้านสังคม เกิดการกลายพันธุ์ ทำให้มีพลังพิเศษ ฉากต่อมาเกิดการระเบิดในรถไฟ ฝีมือพวกกลายพันธุ์ทำให้พ่อแม่ของเอมิลี่เสียชีวิต และเอมิลี่ก็ได้กลายเป็นเด็กกำพร้า เอมิลี่เลยสัญญาว่าจะต้องแก้แค้นพวกตัวร้ายให้ได้ และภาพเหตุการณ์ก็ตัดมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ตัวเอกของเราเอมิลี่ ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อลิเดีย จุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เกิดจากการที่กลุ่มเด็กเกเรได้มาแกล้งเอมิลี่ ลิเดียเธอก็ได้มาช่วยโดยการต่อยหน้าเด็กเกเร แล้วสั่งให้มันไปนั่งในถังขยะ พวกเพื่อนๆที่มาด้วยกันกับไอเด็กเกเรคนนี้ ก็หนีกันไปคนละทิศคนละทาง หลังจากนั้นเด็กทั้งสองก็สนิทสนมกันขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งที่เอมิลี่กำลังอ่านหนังสือสอบอยู่ ด้วยความหวังดี ลิเดียได้บอกกับเอมิลี่ว่าให้นอนพักผ่อน เดี๋ยวจะปลุก แต่ลิเดียกลับลืมปลุก ทำให้เอมิลี่โกรธมาก ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงห่างกันนับจากวันนั้น และภาพเหตุการณ์ก็ตัดมาที่ตอนโต ลิเดียเธอก็ได้ทำงานเป็นคนขับรถ เครนยกของ ในระหว่างกลับบ้าน ลิเดียก็ได้เจอกับพวกตัวร้ายที่ได้ออกมาปล้นธนาคาร แล้วยิงพลังใส่พวกตำรวจเพื่อที่จะหนี ฉากต่อมาลิเดียได้มานั่งที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และก็มีเพื่อนในกลุ่มได้ฝากเบอร์ของเอมิลี่มาให้ ลิเดียก็ได้ส่งข้อความทางโทรศัพท์ไปชวนเอมิลี่ให้มาที่งานเลี้ยง ในวันเลี้ยงรุ่น ลิเดียได้มานั่งที่งานเลี้ยงรอเอมิลี่ แต่เอมิลี่ก็ไม่ได้มางานสักที และก็มีรายงานข่าวการเป็นคนดังในเมืองของเอมิลี่ ลิเดียจึงตัดสินใจออกจากงานเลี้ยงเพื่อไปตามเอมิลี่ตามที่อยู่ที่ปรากฏในทีวี ฉากต่อมาลิเดียก็ได้มาถึงที่บริษัทของเอมิลี่ และก็ได้พูดคุยกับพนักงานต้อนรับ เพื่อขอเข้าพบกับเอมิลี่ ก่อนที่เอมิลี่จะให้เข้าพบ ฉากต่อมา เอมิลี่กับลิเดียได้พูดคุยกัน ลิเดียได้ชวนเอมิลี่ไปที่งานเลี้ยงรุ่น แต่เอมิลี่ไม่สะดวกไป ก่อนที่ลิเดียจะทำน้ำหกใส่เอมิลี่ เอมิลี่เลยให้ลิเดียนั่งรอก่อน แต่ด้วยความซนของลิเดีย ลิเดียได้เข้าไปกดปุ่ม เปิดการทำงานของห้องทดลอง พลังพิเศษ และได้ถูกฉีดยาเพิ่มพลังเข้าสู่ร่างกาย ทำให้ลิเดียสลบไป หลังจากที่ลิเดียฟื้น เอมิลี่ได้บอกให้ลิเดียอยู่ทำการฝึก ควบคุมพลังเป็นเวลา 33 วัน ฉากต่อมาเริ่มการฝึกวันแรก ลิเดียตีค้อนเทสพลังยังไม่ค่อยมีแรง เอมิลี่เลยให้ฉีดยาเหมือนวันแรก แล้วให้ลิเดียลอง test พลังใหม่อีกที ลิเดียบอกว่าก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ แต่เอมิลี่บอกว่าเพิ่งเริ่มขบวนการขั้นที่2 ลิเดียก็เลยถามว่ามันมีทั้งหมดกี่ขั้น เอมิลี่บอกว่ายังมีอีก32ขั้น ซึ่งนั่นก็ทำให้ลิเดียถึงกับตกใจเลยทีเดียว หลังจากนั้นลิเดียก็ได้ทำการฝึกมาเกือบครึ่งทาง แต่ก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่ แต่พวกเธอก็พยายามอย่างมากกับการฝึก จนการฝึกเริ่มเห็นผล พวกเธอแข็งแกร่งขึ้น จนถึงขนาดสามารถลากรถบรรทุกคนเดียวได้ และตีค้อนเทสพลังจนประหลอดแตกได้เลยทีเดียว หลังจากการฝึกจบลง พวกเธอก็ได้ตั้งชื่อกลุ่มว่า Thunder Force และแล้วภารกิจแรกของ Thunder Force ก็มาถึง นั่นคือการหยุดพวกตัวร้ายก้ามปูที่กำลังปล้นร้านสะดวกซื้ออยู่ ลิเดียและเอมิลี่ได้เดินทางมาที่ร้านสะดวกซื้อ เอมิลี่ได้ทำการหายตัวก่อนที่จะเข้าไปภายในร้าน ส่วนลิเดียก็ได้เข้าไปยืนเท้าเอวให้พวกตัวร้ายยิงเล่น โจรคนที่หนึ่งก็เดินมาหาลิเดีย ก็ถูกลิเดียต่อยเข้าที่ขา และต่อยเสยไปอีกทีนึง โจรถึงกับหงายหลังเลยทีเดียว และเข้าจัดการโจรที่เหลืออย่างง่ายดาย จนเหลือแต่ก้ามปูเพียงคนเดียว ก้ามปูก็ได้ยกมือขอยอมแพ้ และออกมาจากที่ซ่อน แล้วมีการพูดคุยกันก่อนที่ก้ามปูและลิเดียจะเหม่อลอย และจินตนาการถึงการเต้นรำของทั้งคู่ ซึ่งเอมิลี่ก็ได้เขวี้ยงกระป๋องใส่ลิเดีย ให้ลิเดียตื่นจากภวังค์เพราะโจรอีกคนหนึ่งได้ฟื้นขึ้นมาแล้ว และเอาปืนมาจ่อลิเดียอยู่ เอมิลี่ก็ได้มาช่วยเอาไว้ด้วยการเอาที่ช็อตไฟฟ้ามาช็อตที่คอของโจรคนนั้น จนเครื่องในของมันแทบไหม้ และพวกก้ามปูก็ได้พากันหนีไป หลังจากนั้นทีวีก็ได้ออกข่าวพวกเธอไปทั่ว และลิเดียกับเอมิลี่ก็ได้ออกมาปกป้องเมืองอยู่หลายครั้ง จนมาเข้าตากับเดอะคิงผู้ลงสมัครนายกเทศมนตรีในเมืองนี้ เดอะคิงต้องการที่จะหาเสียง ด้วยการให้พวกตัวร้ายที่มีพลังพิเศษมาก่อความวุ่นวายในเมืองนี้ เพื่อที่ตัวเองจะได้หาเสียงจากการแสดงว่าตัวเองเป็นฮีโร่ที่ได้เข้ามาช่วยเหลือเมืองนี้ไว้ พวกเดอะคิงเลยประชุมกันว่าจะชวนพวกลิเดียกับเอมิลี่เข้าพวก ก็เลยบุกมาหาพวกลิเดียกับเอมิลี่ ทำให้ลิเดียกับเอมิลี่รู้แล้วว่าเดอะคิงคือหัวหน้ากลุ่มตัวร้าย ที่มีพลังพิเศษที่คอยออกมาก่อความวุ่นวายภายในเมืองนี้ แต่ลิเดียกับเอมิลี่พวกเธอไม่ยอมเข้าพวกด้วย กับกลุ่มของเดอะคิงก่อนที่พวกเดอะคิงจะกลับไปอย่างผิดหวัง ในขณะที่กลุ่ม Thunder Force เริ่มมีชื่อเสียงก็ได้ไปสนับสนุนผู้สมัครลงนายกเทศมนตรีอีกคนหนึ่งชื่อเรเชล ทำให้คะแนนความนิยมในตัว The King นั้นเริ่มตกต่ำ และทำให้ The King ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ตัดฉากมาที่ร้านอาหาร ในขณะที่กลุ่ม Thunder Force กำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ พวกตัวร้ายก็ได้บุกมา และปล่อยพลังใส่ร้านอาหารจนพังยับ แต่ลิเดียกับเอมิลี่ก็รอดจากแรงระเบิดได้อย่างหวุดหวิด และก็มาต่อกันที่ยก 2 ตัวร้ายก็เปิดฉาก ปล่อยพลังใส่ลิเดีย และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ก่อนที่พวกตัวร้ายจะหนีไปด้วยรถกระบะ ลิเดียก็ได้เอารถบัสมาเขวี้ยงใส่พวกตัวร้าย แต่ไม่โดน จนโดนเด็กแถวนั้นแซวว่า ป้าคนนั้นเพิ่งเขวี้ยงรถบัส และโดนเอมิลี่ต่อว่าเลยทีเดียว ฉากต่อมา ลิเดียได้มานั่งทานอาหารกับก้ามปู และไปต่อกันที่ห้อง เพื่อล้วงความลับของ The King วันต่อมาลิเดียก็ได้บอกกับเอมิลี่ว่า The King จะเชิญคนที่ไม่ได้เลือกเขาให้มาที่งานเลี้ยง และระเบิดตึกในงานเลี้ยงทิ้ง ฉากต่อมาพวก Thunder Force ก็มาที่โรงงานแห่งหนึ่ง ตามที่แอลลี่สมาชิกในทีมบอก แอลลี่ได้บอกให้พวกลิเดียรอเริ่มทำภารกิจที่หน้าประตู แล้วโทรบอกเลเซอร์ให้จัดการพวกลิเดียกับเอมิลี่ แต่ลูกสาวของเอมิลี่มาได้ยินว่าแอลลี่เป็นหนอนบ่อนไส้ให้พวก The King เลยโทรบอกให้พวกลิเดียกับเอมิลี่ไหวตัวทัน ออกห่างจากประตูก่อนที่เลเซอร์จะปล่อยพลังใส่ประตูระเบิดตุ้ม แต่พวกลิเดียกับเอมิลี่ก็กระโดดหลบกันได้ทัน ตัดฉากมาที่ออฟฟิศของเรเชล นายกเทศมนตรี พวก The King ก็ได้มาวางระเบิดกันที่ตึก พวก Thunder Force ก็ได้ตามมาเพื่อที่จะกู้ระเบิด แล้วก็ได้เข้าปะทะกัน พวกตัวร้ายก็ได้เปิดฉากยิงก่อน ลิเดียก็ได้หลบลูกกระสุนปืน และเข้าจัดการกับลูกสมุนของ The King ไปหนึ่งคน The King เลยต้องออกโรงจัดการลิเดียเองเลย และได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ทางด้านเอมิลี่ก็ได้หายตัวและจัดการกับพวกลูกสมุนของ The King ไปทีละคนจนหมด เลเซอร์ที่ก่อนหน้านั้นโดนลิเดียจัดการจนสลบที่โรงงาน เธอก็ได้ตามมาถึง และเข้าต่อสู้กับเอมิลี่ เกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือด ก่อนที่เอมิลี่จะเพลี่ยงพล้ำ ลูกสาวของเอมิลี่ก็ได้ใช้พลังความเร็วสูงในการวิ่งชนเลเซอร์ จนกระเด็นไปไกลและสลบลุกไม่ขึ้นเลยทีเดียว ส่วนเดอะคิงก็ได้จะเข้าจัดการกับลิเดียต่อ แต่ก้ามปูก็ได้เข้ามาช่วยไว้ จนโดนดึงแขนขาดและถีบกระเด็น หลังจากนั้นเคซี่ลูกสาวของเอมิลี่ก็ได้วิ่งชนเดอะคิงจนตัวเองล้ม ต่อด้วยเอมิลี่ก็เข้ามาช็อตไฟฟ้าใส่เดอะคิงต่อ แล้วตามด้วยลิเดียดึงเอาเสาขนาดใหญ่มาหวดใส่เดอะคิงจนกระเด็นข้ามตึก หลังจากนั้นพวกทันเดอร์ฟอร์สก็ได้มากู้ระเบิด แต่ก็ไม่มีเวลาเหลือแล้ว เคซี่ก็บอกว่าจะวิ่งเอาระเบิดไปทิ้งไว้นอกเมือง แต่เอมิลี่ก็ได้ห้ามลูกสาวตัวเองไว้ด้วยความเป็นห่วง ลิเดียเธอเลยตัดสินใจอุ้มระเบิดกระโดดทะลุหน้าต่าง ร่วงลงมาที่แม่น้ำก่อนที่ระเบิดจะทำงาน และระเบิดตุ้ม เคซี่กับเอมิลี่ถึงกับน้ำตาตกกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นผู้ตำรวจก็ได้เอาลิเดียขึ้นมาจากน้ำ เคซี่กับเอมิลี่ก็ได้วิ่งเข้ามาดูและเรียกชื่อลิเดียก่อนที่ลิเดียจะฟื้นขึ้นมาและอ้วกน้ำใส่ ลิเดียกับเอมิลี่ก็ได้กอดกันด้วยความดีใจ แล้วนายกเทศมนตรีก็ได้เดินมาและบอกว่า The King ถูกจับตัวแล้ว และก็ถามต่อว่ากลุ่ม Thunder Force สนใจจะเป็นฮีโร่ประจำเมืองนี้ไหม ลิเดียเธอก็ได้ตอบตกลง และหลังจากนั้นประชาชนก็ได้โห่ร้อง ตะโกนออกมาว่า Thunder Force Thunder Force อย่างกึกก้อง และฉากสุดท้ายของหนังเรื่องนี้ก็คือ การที่ลิเดียมาสวีทกินไก่ดิบกับก้ามปู และทั้งสองก็จูบกัน และเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้